อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะอ่ะที่ห้ออะไรคะน้องโอมขา
มาเซล่าคอลลาเจนครับ
เดี๋ยวน้ำลายลงไม่เอานะฮะ
โอ้โหใส่แมสอยู่เหอะ
ไม่ได้มันใส่แมสนี่หว่าลืมนะ
อืม
มาเซล่าคอลลาเจนคุณผู้ชมนะฮะ พี่เต๋าบอกก่อนนะว่ามาเซล่าคอลลาเจนเนี่ยมันแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปที่มันขายอยู่ตามท้องตลาดหนึ่งคือมันอร่อยกว่า
อืม ครับ
สองเนี่ยนะฮะ มันก็ใส่สารสกัดเนี่ยเต็ม max ตามที่กฎหมายกำหนดคอลลาเจนส่วนใหญ่ก็จะบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บนะฮะบำรุงกระดูกนะฮะคนโก่งคนแก่ทานได้วัยรุ่นทานได้แต่มาเซล่ามันแตกต่างตรงที่ว่าเจ้าของนั่นก็คือน้องเมเปิลแม็กซิมสาวเซ็กซี่ลูกสาวดิฉันเองนะคุณผู้ชมนะฮะเขาใส่ส้มสีเลือด
อืม อืม
ส้มสีเลือดถ้าใครอยู่ในแวดวงของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะรู้ว่าส้มสีเลือดเนี่ยมันจะเป็นส้มที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลี
ครับ
ทำไมต้องเป็นส้มสีเลือดเพราะส้มสีเลือดเนี่ยมันมีวิตามินซีที่สูงมาก
ครับ
ณปัจจุบันนี้หลายคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกกันว่า โรคต่างๆเนี่ยโรคหวัดโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเวลาทานเนี่ยให้ทานวิตามินซีเยอะๆวิตามินซีเนี่ยมันจะไปช่วยอะไรช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน
อืม
เขาเน้นเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะมาเซล่าคอลลาเจนตัวนี้นะฮะเน้นเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานแล้วเนี่ยคุณจะทานกี่ซองก็แล้วแต่ไม่อ้วน
ครับ ครับ
ไม่อ้วนรสชาติ ในชีวิตเนี่ยมีแค่2ยี่ห้อที่ดิฉันกินแล้วอร่อย
ครับ
อีกยี่ห้อหนึ่งเราไม่พูดถึงแต่ยี่ห้อมาเซล่าเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าอร่อยมาก
เออ
พี่เต๋าทานเนี่ยวันละ2ซองในแก้วเดียวเพราะว่ามันอร่อยมากดิฉันชอบทานมาก
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าคุณทานอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องดื่มนะคะ1ไม่อ้วน2มันจะเสริมภูมิให้กับคุณ
ครับ
คนที่เป็นไข้หวัดเป็นโรคหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยอาการมันจะดีขึ้น
อืม
เพราะว่ามันจะมีวิตามินซีที่สูงและมันจะส่งผลดีให้กับผิวของคุณ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงคนแก่คุณทานได้นะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับมาเซล่าคอลลาเจนนะฮะ 8.8 แน่นอนวันนี้ถึงวันที่ 9 สิงหาคมคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วแม่โปรนี้จัดให้เลยนะฮะซื้อ 1 แถม 1 ในราคาพิเศษเพียงแค่ 590 บาทนะครับหรือว่าไปอีกโปรหนึ่งคุณผู้ชมครับซื้อ 3 แถม 4 โปรใหม่ในราคาพิเศษครับเพียงแค่
อร่อย
1,770 บาทจากราคา 4,000 กว่าบาทนะฮะใครสนใจโปรโมชั่นแบบนี้กับมาเซล่าคอลลาเจนย้ำนะฮะรีบโทรเลยครับ
อร่อย
088-289-6266 088-289-6266 Line แอดครับพิมพ์
ฮะ
at sign ตามด้วยมาเซล่าเดอะคอลลาเจนหรือแฟนเพจ
ฮะ
Facebook ก็เหมือนกันเลยครับมาเซล่าจุดคอลลาเจนนั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะคอลลาเจนที่คุณทานส่วนใหญ่หนึ่งนะฮะเหม็นคาว แล้วก็มันก็ต้องฝืนกินเข้าไปแต่มาเซล่าไม่ใช่
ครับ ครับ
มาเซล่าอร่อย
ครับ
และเสริมภูมิคุ้มกันของคุณผู้ชมด้วยนะฮะเพราะว่ามีวิตามินซีจากอิตาลี
ถูกต้องครับ
เป็นส้มสีเลือดนะฮะสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะฮะ
อ่า ครับ
รสชาติ อร่อยมากและทานได้ทั้งวันไม่อ้วน
อ่าโอเค
อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูนะครับข่าวนี้นะครับใครคือพระเอกซีรีส์วายแอบสารภาพรักกับคู่จิ้นแต่โดนตอกหน้าผมชอบผู้หญิงครับก็เป็นนักแก่นักข่าวสาวแก่
อุ้ย ใครเขียนเนี่ย กูจะไม่บอกมึงว่าใครเพราะปากมึงไม่ดี
<laughs> แม่อันนั้นคุณแม่โพสเองเนี่ย
นักข่าวขาวแก่อีนี่ค่ะพิธีกรคันกี
<laughs> คุณแม่โพส
ชอบนัดผู้ชายมาซี่ที่หอ
อุ้ยไม่จริงไม่จริงนะครับนี่คุณแม่โพสแบบนี้เลยพระเอกซีรีส์วายแอบสารภาพรักกับคู่จิ้นแต่โดน
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งตอกหน้าว่าผมชอบผู้หญิงครับ
ค่ะ
เอางานนี้แหละชาวเน็ตก็ทนไม่ไหวครับไปขุดไปคุยหาบอกว่าแม่มีอักษรย่อไหมบางคนก็
โอ้ กูไม่ย่อไม่ย่อนะคะพี่เต๋าไม่ย่อนะคะลูกขาเพราะมันย่อแล้วพวกหนูเก่งมาก
เออ
ในไอจีของคุณแม่เนี่ย
มาคอมเมนต์กันเยอะเลย
มาคอมเมนต์เป็นพันกว่าข้อความ
โอ้โหมากมาย
กดไลค์เกือบ 2,000 ละ
เป็นอย่างนั้น
ก็
ก็คนอยากรู้
ทายถูกแค่คนเดียวนะ
โอ้ย
มีคนทายถูกแค่คนเดียวนอกนั้นเอกมโนโทเพอร์เจอร์กันไปหมดเลย
ไม่ตรงกันเลย
ไม่ตรงทายถูกแค่คนเดียว
อ่ะเล่าเรื่องราวนี้หน่อยแต่ไม่ต้องใบ้ให้เล่าเรื่องราวเฉยๆว่าเป็นยังไง
ก็คือเขาไปเล่นซีรีส์กันเป็นซีรีส์วาย
เป็นอย่างนั้น
ไปเล่นกันเสร็จปั๊บหน้าตาดีทั้งคู่
ครับ
อีตัวที่เล่นเป็นอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นพระเอกมันก็เป็นพระเอกสองคนเนาะมันก็กินกันเองพวกซีรีส์วายอะเนาะ
อืม อืม
ในเรื่องนะคะ
เอา
ในเรื่องนะคะ
ครับ
คือพอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ไปถ่ายไอ้นี่กันไปถ่ายรูปเพื่อที่จะโปรโมท แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยอีน้องคนนี้ผู้ชายคนนี้มันก็ไปบอกสารภาพรักกับที่มันเล่นด้วย
อ้าวเป็นอย่างนั้น
พระเอกอีกคนนึงว่า
อืม
มันแอบชอบมานานแล้วหลงรักมานานแล้ว
เออ เออ
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับหนังนะคะ
ครับ
อันนี้อยากจะซี่เอง
โอ้ย
ไปบอกเองว่าอยากกิน
กำลังนอกบทใช่ไหม
ไม่นอกอันนี้ไม่เกี่ยวกับบทแล้ว
เออ
มันบอกมันชอบมานานแล้วแล้วมาเป็นผัวพี่ได้ไหม
เออ วาย
มาเป็นผัวพี่ได้ไหม
ขอแบบตรงๆแบบนี้เลย
เขาไปแอบคุยกัน
เอาเป็นอย่างนั้น
และไอ้น้องผู้ชายคนเดียวซึ่งมันดังมากมันก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ครับผมชอบผู้หญิง
อืม ตายแล้ว
แล้วอีฉันตอบว่าไงรู้ไหม
ว่า
ฉันจะรอจนกว่าเธอจะชอบผู้ชายว่ะ
เออ
คนมันชอบผู้หญิงอ่ะมันก็ยากอ่ะลูกนะคะ
อืม
Beautiful by my hand ไปดีกว่านะลูกนะมันยาก
ครับ
นะคะและน้องอีกคนหนึ่งที่มันไปขอเขาเป็นผัวเนี่ย
อืม
ดังมากแล้วก็หล่อมากด้วย
อืม
มีปากกาไหมเดี๋ยวเขียนให้คนหนึ่ง
ก็เนี่ยเขียนแค่นี้แหละเนี่ยก็ปากกาเนี่ย
แล้วอีโอมรู้โลกจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้หรอกเร็วๆก็อยากรู้เหมือนกัน
มึงห้ามพูดนะ
ไม่พูด
ดังไหมมึงถามก็คนนี้ดังหรือเปล่า
ดัง
นี่แหละ
เออวันนี้ดัง
แล้วมึงไปว่าเขาเป็นตุ๊ดเห็นไหมล่ะ
ใครว่า
เขามีเมียเขาเมื่อก่อนเด็กนู้นบอกเหมือนตุ๊ด
อ๋อยังไม่ได้พูดเลยพูดตอนไหนวะเนี่ย
มึงพูด
ยัง
เด็กนู้นมึงบอกว่าหน้าเหมือนตุ๊ด
บอกว่าหน้า
ซีรีส์วายจำไว้เลย
ออกสาวเฉย
หน้าซีรีส์วายพระเอกเขาจะหน้าหวานหวานน่ารัก
ๆเอ อ
เขาก็จะมีกลุ่มสาววายแต่ว่าจริงเขาเป็นผู้ชายแท้
เป็นสไตล์เขาใช่ไหม เออเออหลบก่อนนะ
แล้วอีนี่เขาเข้าใจผิดนึกว่าเขาเป็นเก้งเหมือนตัวเองก็เลยไปขอเขาเป็นผัว อันนี้เรื่องจริงแล้วเด็กมันก็เลยตอบว่าอ๋อไม่ครับผมชอบผู้หญิงครับ
ครับ แต่ก็ไม่ได้กดอะไรแค่สวนกันแบบว่าฉันจะรอจนกว่าใช่ไหม
ฉันจะรอจนกว่าเธอจะชอบผู้ชาย
โอ้ยอย่างกับบทละครเลยเนาะอันเนี้ย
โอ้อีนี่ก็คัน อีคนขอนี่ตัวคันเลยนะโอ้อีนี่ตัวคัน
เหรอ
ต้องกินมาเซล่าเยอะๆจะได้สวยจะได้หายคันไง
<laughs> เพราะทำไมจะได้ไม่คาน เออเออจะได้หายคานเออจะได้มีคนเข้ามาเยอะ
เป็นญาติกับอีนี่ได้นี่
ๆแม่ แม่แหละรู้แล้ว
<laughs>
เออรู้แล้ว เฟื่องฟรูเฟื่องฟรู
เออนั่นแหละ
เฟื่องฟรู
คนเขามาถามเยอะแล้วบางคนมาบังคับให้กูตอบเอาอีนี่เวลากูตอบแล้วกูติดคุกขึ้นมากูทำไงอ่ะประกันให้กูป่ะล่ะ
เออ เออ
รู้แค่หลังมีอะไรจะไม่บอกไม่เล่าให้ฟังแล้วนะ
อืมเออ
บางบังคับบอกพี่แต่ต้องมาเฉลยนะคะมึงเป็นใครมาเฉลยพอเข้าไปดูมึงก็ไม่ได้ใช้หน้าตัวมึงเองมึงใช้หน้าซีรีส์คนอื่นและซีรีส์ที่มึงใช้ก็ไม่ใช่เด็กคนนั้นที่กูพูดถึง
เออ เออ อืม บางคนนี่ตัวย่อมาเต็ม
ตัวย่อบ้าบอคอแตกหาอะไร มี
ไม่ถูกเลย
สั้นๆแค่นั้น
<laughs>
ย่อบ้าย่อบออะไรบางทีฉันอ่านแล้วฉันงงอะไรของมันไปขุดอะไรของมันมาเนี่ย
เออ เออ
วุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ
บางทีแบบรู้เยอะกับเราอีก <laughs> เออ
มันไม่รู้ไงแล้วมันมั่วไปหมดอ่ะมันมั่วไปหมดเลยแล้วฉันก็พิมพ์บอกว่ามั่ววุ่นวายไปหมดแล้วออกไป
ไปขุดเยอะกับเราแกเออ เออเสียงแม่หญิงลี ออกไปอีก
แต่ถ้าเกิดว่าออกไปแม่หญิงนี้ต้องมีอีสัตว์ด้วยไง
เออ <laughs> แต่แม่แค่ออกไปอย่างเดียวพอ
ออกไป
ออกไป
คือวุ่นวายอ่ะทายก็ไม่ถูกแล้วมาบังคับให้กูเฉลยอีกเด็กพวกนี้เดี๋ยวแม่จับทำผัวให้หมดเลย
เออ เออ เดี๋ยวเขาก็ตอบมาบอกว่าผมชอบผู้หญิงครับหรอก
อะ
เดี๋ยวผม
อ๋อผมชอบผู้หญิงครับแม่ก็ชอบผู้หญิงครับ
เออ เอออุ้ยอ๋อ
แม่ชอบแต่งหญิงครับ
<laughs> แล้วชอบรับบทเป็นผู้หญิงด้วย
ไม่ครับเป็นลุกครับ
อ๋อเหรอ เป็นรุกด้วย
เป็นลุกครับผมเป็นลุกครับ
อุ้ย โอเคครับ
ลุกขึ้นมานั่งครับ
ครับ
โอมก็เป็นลุกนี่
เป็นลุก
ลุกขึ้นมาปิดไฟแล้วก็นั่งเทียนต่อ
เออ อุ้ยน่ากลัวมากนะฮะ
อีโอม อีโอม
ไม่เคยจริงๆไม่เคยจริง
คันกี อีเนี่ยเขารู้กันทั้งตึกว่าคันก
ๆโอ้โห
ี เห็นไหมล่ะไอ้ลั่นยังบอกเห็นไหมล่ะ
นางหัวเราะ
มันบอก
ไม่ได้เออนะหัวเราะ
รู้กันทั้งตึกว่าอีนี่คันกีแหม
เออ
เห็นไหมล่ะ
อะไรนะ
เถียงคุณไปน้ำคุณไงน้ำใสๆเจอฉมวกอีเนี่ย
อ๋อ
ห้องว่างรอลุกรอเกลุกไม่แสดงออกมาหาว่ะ
โอ้โห ใครมันโพสต์ไปอย่างเงี้ย
เป็นแล้วก็โพสต์แบบเป็นลุกเป็นลุก แต่ต้องการลุกด้วยกันมึงจะเอาลุกกับลุกไปทำอะไรบอกยิงฉุบกันเหรอลุกก็ต้องการรับสิ
เอามาโดย
เออนั่นแหละ หออยู่แถวไหนนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อหันอะไรคะ
เอาหางตูดชนกันติดเต้งเหรอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอไม่ทราบค่ะอ้าวข่าวต่อไปค่ะ
เป็นหมา เราไปดูนี่ดีกว่าดร.บุ๋มปนัดดาดีกว่าแชร์มิจฉาชีพวัยใสวัยน้อยอ้างติดโควิดหลอกของเงินจ่ายค่าเช่าบ้านของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวนี้นะครับคุณบุ๋มปนัดดามีการโพสต์ใน IG เตือนทุกมูลนิธิและดาราทุกท่าน
ค่ะ
ถ้าเจอเคสที่คุณสงสารแต่ไม่แน่ใจให้ส่งมาถามได้นะคะ
ค่ะ
เราเจอเคสนี้มานะฮะโดยมีการนะโพสต์แบบนี้ว่านี่เดี๋ยวให้เปิดภาพใหญ่แล้วกันนะคุณผู้ชมจะอ่านตามเดี๋ยวอ่านให้ฟังบอกสวัสดีค่ะแม่บุ๋ม
ค่ะ
หนูชื่อวาริค่ะอายุ18ปีจากสง
ชื่อว่าวาริ
วา ริอายุ18ปีจากสงขลาค่ะ
อืม โอ้อูตายหาแล้ว
ทำไมอ่ะ
บ้านกูเออ
แม่บุ๋มคะหนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะหนูจะจ่ายค่าเช่าบ้านค้าง2
เออ
เดือนแล้วค่ะแม่บุ๋มเจ้าของบอกว่าถ้าไม่จ่ายพร้อมกันเดือนนี้ภายในพรุ่งนี้เขาจะให้ออกไม่ให้อยู่แล้วค่ะ
เออ เอาเชิญค่ะลูก
หนูติดโควิดอยู่ในกระท่อมหลังบ้านคนเดียวเพราะเตียงไม่พอ
เออเหรอ
เจ้าหน้าที่บอกก็จะมารับภายในวันที่6ค่ะแต่พ่อได้ไปที่โรงพยาบาลสนามแล้วพ่อก็ติดเหมือนกัน
เออ ค่ะพ่อกเตศ
ส่วนคุณแม่ตกงานค่ะคุณแม่บุ๋ม
ค่ะ
คือคนหารายได้เข้าบ้านก็ไม่มีเลยค่ะแม่บุ๋มช่วงนี้
ค่ะ
แล้วหนูก็มีน้องๆอีก6คนด้วยลูกเยอะนะฮะ
ค่ะ
คนเล็กก็ยังไม่ได้หย่านมเลยค่ะ
ขยันเอากันจังอืม
อุ้ยตายแล้วนะฮะพวกเราไม่มีกินแล้วค่ะแม่บุ๋มแต่ค่าเช่าบ้านมันก็แล้วนี่นะกับอารัมภบทไป
อืม เออค่ะ ไม่มีกินใช่ไหมรบกวนไปที่แหลมสมิหลานะคะ
ทำไมคะ
ตรงหลังนางเงือกอะค่ะ
ทำไมฮะ
ก็เดินไปหาปลา แถวนั้นน่ะ ก็จะมีเรือบรรทุกสินค้าอยู่ก็เดินไปตรงเกาะหนูเกาะแมวเลย
ครับนั่นแหละครับ
เออเผื่อจะได้ปลาสักสองสามตัว
ครับแต่งานนี้พี่บุ๋มเลยบอกว่าอ่ะเราโทรเช็คเราส่งคนไปดูเราก็พยายามแก้ปัญหาให้จบนะทุกเคสนะ
อืม ไอ้บุ๋มก็บ้าจี้ตามอีเด็กพวกนี้เนาะ
ระหว่างนั้นเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะคือคุณบุ๋มจะไม่โอนเงินให้โดยตรงเนี่ยคุณแม่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปเช็คให้คนไปดูก่อนว่าชัวร์
ค่ะ ไปดูก่อน 100%หรือเปล่า
100% ไหมหลอกลวงหรือไม่
เออ
สรุปพอไปปุ๊บว่าจะไปตรวจสอบเริ่มลบ location เริ่มลบข้อมูลลบอะไรทุกอย่างในแชทออกหมดเลย
เออเออ
ก็พอจะรู้แล้วล่ะ
ว่าน้องเขาอายุ18ถมชื่อ
สมชื่อ
18
มงกุฎนะฮะ
<laughs>
สมชื่อไหม
เอาน้องเขาอายุ 18วาลิ
วาริ 18
ไม่มีหรอกอยู่สงขลาชื่ออีวาลิอ่ะไม่มีหรอก
อ่ะลูกครึ่งญี่ปุ่นแม่
ไม่มีไม่มีแถวนั้นไม่
แม่เป็นไทยพ่อเป็นแบบ
สงขลาไม่มีสงขลาไม่มีญี่ปุ่นไปอยู่
อาริกาโตโตเซมะ
สงขลาไม่มี
นั่นเหรอ
เออ
ทำไมคนเราจะ
สงขลามีแต่ลูกครึ่งจีน
ชื่อวาริไม่ได้เหรอคนจีน
วาริจริงๆไม่ได้ชื่อวาริ
ชื่ออะไรฮะ
จริงๆแล้วน่าจะชื่ออีนู่นอีอะไรอ่ะ อีหญิง
เออ
อีหญิงอีสาว
เออ
เอียอิ๋ว <laughs> คนใต้จะชื่อยาเยอะยายา
อะไรอย่า
ยา แต่ไม่เกี่ยวข้างล่างนะ
แม่จะไปอีไม่ได้
ไม่ใช่ยาหญิงสาว
เออ ชื่อประมาณนี้เจ้าหน้าที่ก็กังวลว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าติดโควิดทั้งบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอไปตรวจสอบแล้วสรุปว่าไม่จ้าทำเพราะหวังเงินจริงๆนะฮะพี่บุ๋มก็เลยเตือนภัยกับดาราศิลปินด้วย
คนใต้ ค่ะ อุ๋มน่าจะแกล้งบอกว่าโอนไปแล้วนะลูก ขอเลขบัญชี
เออ
ดูที่ว่าเป็นชื่อวาลิจริงหรือเปล่า
กูจะเป็นนายมานะสิ เป็น18จริงเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
นายเอกภพ
อุ้ย
<laughs> จากสุพรรณบุรี
ปลอมตัวเป็นวาลีอย่างเงี้ยเหรอ
วาลิ ชื่อจริงชื่อใบชาน้องใบชา
เออ น้องใบชา
แต่หน้าเหมือนยายชา
เออ
ไอ้บุ๋มก็มึงก็ใจร้อนนะมึงก็บอกให้มันเอาเลขบัญชีมาก่อนสิ
เออ
มันต้องส่งเลขบัญชีชื่อมันมาสิ
เออ
ว่ามันตกลงเนี่ยมันชื่อวาลิจริงหรือเปล่า
หรือว่าชื่ออื่น
ส่วนใหญ่ไม่ได้ชื่อนี้หรอกคนใต้อ่ะมันไม่มีใครชื่อวาลงวาลิหรอก
อืมอาจจะชื่อวางเดียวก็ได้
ไม่มี
ลิ
ส่วนใหญ่เขาก็จะชื่อสาว
อืม
ชื่อแบบคนใต้อ่ะมันจะเป็นภาษาใต้อ่ะ
เออ ที่เป็นแบบนิยมในโซนนั้นกันก็จะมีชื่อซ้ำๆกัน
โซนใต้เปิ้ล
เออ
เปิ้ลสาว
เออ
แล้วก็ใครอ่ะหญิง
เออ
ยา
เออ
ยาข้างล่างเปล่า
เออ
ยาบัญชีอ่ะ
เออ ใช่หรือเปล่าแต่นะเขาอยู่ระยอง
คนใต้ด้วยคน ระยองบ้านมึงระนอง
เออละนองผู้ผิด
ระยองบ้านทองแดงขนาดนั้น
ผู้ผิดละนองเออ
<laughs> ระยองก็พูดฮิ
เออ
พี่ยานี่พูดทองแดงเกลื่อนถนนเลยน้องเต๋าน้องเต๋าน้องเต๋า
เออ ฝ่ายบัญชีเรา
ฝ่ายบัญชีนะคะ
เออน่ารักน่ารักกับทุกคนเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ยาเนี่ยแกจะไม่ทำ
อืม ครับ
นะคะแกเจ็บขาอยู่ <laughs> ยังไม่หายดี
หายแล้ว กันจะเขาขอก็ดีขึ้นแล้วเดินได้แล
เหรอเดิน้ได้แล้วใช่ไหม
ว เดินได้แล้วโอเคนะฮะอ้าวเราไปดูคุณแอร์พันธิลานิดหนึ่งดีกว่าครับเพราะว่าไปสั้นๆแล้วกันนะครับโชว์ตรวจภูมิหลังจากฉีดโควิดไป
ค่ะ ฉีดโควิดไป
ฉีดวัคซีนโควิดไป
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็มีนิยมฉีดโควิดด้วยเหรออีโอม
ฉีดมาอ้าวเอาโควิดไปฆ่าโควิดไง
อีโอมมึงเลิกเพอมึงอ่านผิดหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวกูจะประกาศแทงกีมึงนะ
อะไร
อ่านผิดหลายรอบแล้วนะวัคซีนเต็มแขนกูกูไปแล้วไม่มีแม้แต่เข็มเดียว
วัคซีน เออ
fake news
ก็ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ต้องฉีด
fake news หลอกกระเทย
ไม่ต้องฉีดวัคซีนไปฉีดโควิดเอาเอง
วัคซีนเต็มแขนเลยนะครับคนไทยจะมีวัคซีนเต็มแขนนะครับกูไปอีหา
เออ เออ
fake news
เออ
ไม่มีวัคซีนนะครับวัคซีนหาไม่มีวัคซีนหมดครับ
เออ
แล้วนัดกูมาทำไมอ่ะ
เออ ก็ในใบนัดบอกให้คุณไปเออก็ต้องไปตามนัดพอไปตามนัดเช็คอีกรอบหนึ่ง
วัคซีนเต็มแขนเลยนะครับ
เออรอไปกลุ่มจัดสรรใหม่
ไม่มีค่ะอีห่าแม่งหลอกกูสุดฤทธิ์
เออ เออก็
หลอกกระเทย
อ่ะแอร์ไปดูนะครับตรวจภูมิคุ้มกันตัวเองหน่อยหลังจากฉีดวัคซีนไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปเปรียบเทียบกับพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
ผลต่างกันชัดเจนเลยเพราะพี่หนุ่มเคยพูดว่าตัวเองเนี่ยเคยตรวจแล้วเหลือ22 มันน้อยมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณแอร์ไปตรวจปุ๊บปรากฏว่าเหลือเท่าไหร่รู้ป่ะแม่
เท่าไหร่คะ
8.98
ชิบหาย <laughs> สงสารน้องก็จังเลยอ่ะ
พี่หนุ่มมา 22.6 แต่ส่วนหนูขึ้น
พี่หนุ่มแกเป็นผู้ชายด้วยหรือเปล่าร่างกายแกแข็งแรงกว่าน้องแอร์หรือเปล่า
โอ้โห
ก็เลยมีภูมิที่ขึ้นมานิดหน่อย
แต่ 8.98 นี่คือ
โอ้โห หนูขาอีกนิดนึงหนูจะติดศูนย์แล้วนะคะ
อืม
โอ้ตายแล้วแล้วน้องแอลว่าไงบ้างอ่ะ
ก็คือนี่แหละเอาเป็นว่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวจะฉีดเข็ม2ไง
ไม่หรอกน้องก็ผอมด้วยแหละตัวเขาเล็กภูมิมันก็เลยไม่ขึ้นหรือเปล่าเรามองกันแบบว่าเป็นแบบว่าภูมิอย่าลืมว่าร่างกายผู้หญิงกับร่างกายผู้ชายมันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ต่างกันเนาะ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยหุ่นอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็กบอบบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวัดภูมิไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องน้อยกว่าพี่หนุ่มเยอะพี่หนุ่มเนี่ยเขาสูงใหญ่
ครับ อืม
นะฮะแต่เขาหน้าไม่แก่เขายังดูเด็กอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาวัดมาแล้วก็ถือว่าน้อยแต่มันน้อยสำหรับผู้ชายรูปร่างใหญ่ไง
อืมอืมอืม
แต่น้องเขาตัวเล็กเขาอาจจะน้อยมากแล้วถ้าเกิดตัวเล็กมากๆอย่างเงี้ยอย่างบ้านแม่บ้านเราไปฉีดอย่างเงี้ย
เขาไปฉีดมาแล้วด้วยวันเดียวกัน
เหรอเขาไปฉีดที่ไหนอะ
ก็ที่เดียวกับอมกับพี่รันเลย
ที่ไหนเธอไปฉีดกันที่ไหนอะ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
เซ็นทรัลแจ้ง
ฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนคุยกับเพื่อนที่เป็นนักข่าวอยู่ช่องหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นบก.ใหญ่เลย
ว่า ครับ
ลูกน้องไปทำข่าวที่สถานที่แห่งหนึ่งที่มีการฉีดโควิดแล้วมีท่านท่านหนึ่งบอกว่าเป็นภาพตัดต่อเป็นมุมกล้องอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกน้องเขาติดโควิดกันมาทุกสำนักเลยค่ะ
ว้าย
สายพันธุ์อินเดียด้วยค่ะ
อุ้ย
ลูกน้องพี่อยู่ช่องนี้
อืม โอเคโอเค
ติดโควิดกันมาหมดเลยนักข่าวติดโควิดกันมาหมดเลยที่ไปทำข่าวตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วติดเดลต้าด้วย
อืม เขาก็เลยต้องมีการจัดการว่าห้าม walk in แล้วตอนนี้ห้าม walk in แล้ว
ที่กล้าพูดเพราะว่าบก.ข่าวเล่าให้ฟังนะคะบอกลูกน้องฉันติดมาเต็มเลยเต่าเอ้ย
อืม
แล้วก็มันไม่ได้ติดแค่สถานีช่องเนี้ยเป็นช่องอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ
ครับ
ติดโควิดมานะคะ ไม่ได้ติดจากในช่องนะคะไปทำข่าวตรงนั้นน่ะที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะตัดต่อ
ภาพตัดต่อ
ภาพตัดต่อเป็นมุมกล้อง
เป็นมุมกล้อง
นักข่าวยังติดนะขนาดนักข่าวไม่ได้ไปอยู่ข้างในอ่ะ
อืม
นักข่าวถ้าถ่ายข้างนอกอ่ะ
อืม
ติดมาแล้วอ่ะแล้วไม่ได้ติดของช่องเขาช่องเดียว ติดยันช่องอยู่แถววิภาวดีติดกันหมดเลย
ใครไปใครไปจุดนั้นคือติดบท
ติดหมดเลยแล้วต้องพักงานกันหมดเลยแล้วไม่ได้ติดเชื้อธรรมดานะคะ
เออ ครับ
ติดสายพันธุ์อินเดียค่ะ
เดลต้าเต็มชุด นั่นแหละ
วัคซีนเต็มแขนคนไทย มีไฟบอกไม่มีวัคซีนให้กู
<laughs> แค้นฝังใจอีกแล้ว
เดี๋ยวกูจะจับลูกชายเขาเป็นแฟน
อ๋อเหรอ ไม่ต้องไปแย่งกับอีกคนหนึ่งก่อนนะ
แม่มีสิทธิ์
ผมชอบผู้หญิงครับ
อะไรนะคะ
ผมชอบผู้หญิงครับ
ดิฉันมีกีค่ะ <laughs> กีดิฉันทรงกระบอก
อ๋อ <laughs> ชอบพูดหน่อยชอบตรงไหนชอบ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเดี๋ยวพักเบรกก่อนนี่เลยมาเซล่าหน่อย
คุณผู้ชมนะคะเพิ่มภูมิให้กับร่างกายของตัวคุณเองนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆอยากจะทานอีกแก้วหนึ่งนะคะเพราะมันอร่อยมาก
ครับ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะคะมาเซล่าคอลลาเจนเจ้าของคือน้องเมเปิลแม็กซิมนะคะ
ครับ อืม
เธอทำด้วยใจของเธอเองเลยนะคะแล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเอาโอเคบำรุงผมบำรุงกระดูกบำรุงผิวบำรุงผิวพรรณบำรุงเล็บนะฮะอันนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่เมื่อเราทานคอลลาเจนส่วนใหญ่มันจะเหม็นคาวไม่อร่อย รสชาติต่อให้เขาบอกว่าใช้คอลลาเจนแบบพรีเมียมขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นเบาๆอยู่แต่มาเซล่าตัวนี้เนี่ย no
อืม
มาเซล่าตัวนี้เนี่ยเหมือนทานน้ำผลไม้แพงๆในโรงแรม5ดาว
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเขาคัดสรรมาก็คือส้มสีเลือด
นำเข้าด้วย
ส้มสีเลือดนำเข้ามาจากอิตาลีทำไมถึงเป็นส้มสีเลือดใครที่อยู่ในวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจะรู้เลยว่าวิตามินซีสูงมาก
ครับ อืม
และตัวมาเซล่าตัวนี้จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของคุณ
ครับ
คือเขาแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปคือเขาเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณ
อืม
เวลาเราอยู่บ้านทำไมเขาต้องแนะนำให้เรากินวิตามินซีเยอะๆให้กินวิตามินซีนะให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ มาเซล่าคุณผู้ชมนะฮะอร่อยด้วยแล้วก็เพิ่มภูมิให้กับคุณด้วยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้แน่นอนครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ 9 สิงหาคมโปรสุดคุ้มแบบนี้นะฮะซื้อ1แถม1ในราคาพิเศษเหลือแค่590
ใช่ค่ะ
บาทครับจากราคาพันกว่าบาทนะฮะหรือว่าเป็นอีกโปรหนึ่งชุดใหญ่เลยคุณแม่เรียกเราเข้ามาครับซื้อ3แถมไป4เลยนะฮะในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่
ฮะ
1,770 บาทเท่านั้นเอง
3แถม4คุณ
เป็น7
เป็น7เพราะฉะนั้นเนี่ย3แถม4ราคาเท่าไหร่คะ
1,770 บาทจาก 4,000 กว่าบาท
เออฮะ
ให้ไปเลยนะฮะสนใจรีบโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ
ค่ะ
0882896266 0882896266 หรือว่า Line แอดครับ พิมพ์ @ ตามด้วย Marcella the Collagen หรือแฟนเพจ Facebook
ไม่มีคำว่า the มาเซล่า dot อ๋อไม่เป็น
dot dot dot
the
dot collagen นะฮะแล้วก็แฟนเพจ Facebook ครับ Marcella the Collagen เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะคุณผู้ชมรีบโทรไปนะคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้จะหมดโปรแล้วนะคะ
อืม
ไม่มีแล้วนะคะกินคอลลาเจนเสริมภูมิตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ